วันนี้เรามาปลูกพลูงาช้างกันนะคะ ได้มาหลายวันแล้วจนรากเขาเดินแล้วค่ะ เพื่อจะยึดเกาะ เดี๋ยวเราก็มาปักหลัก เป็นหลักกาบมะพร้าวนะคะ ซื้อมาให้เขาไต่เลื้อยแล้วจะได้สวยๆ ก่อนอื่นก็คือเอาดินใส่กระถางก่อนค่ะ เพื่อให้เวลาปักไม้แล้วจะได้อยู่ เสร็จแล้วตามด้วยกาบมะพร้าวค่ะเดี๋ยวมาปักหลักตรงกระถางที่มันมีความแข็งแรงเพื่อจะค้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าวางไว้เฉยๆเนี่ยเขาจะล้ม เราก็จะใส่ดินใส่กาบมะพร้าวเป็นชั้นๆค่ะ สลับกันนะคะกาบมะพร้าวแบบนี้ สามถุงห้าสิบบาทค่ะ ถุงเดียวถุงละยี่สิบ ซื้อตามร้านต้นไม้ได้ทั่วไปนะคะ ที่เขาขายต้นไม้ แล้วก็เอาดินถุง ใส่เป็นชั้นๆนะคะ สลับกันถ้าใส่กาบมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ย ไม้ปักหลักที่เขาเลื้อยอ่ะ มันจะไม่อยู่นะคะ เราก็ต้องใช้อาศัยดินด้วยค่ะ อันนี้ก็คือภูมาช้าง รากเดินเต็มกระถางแล้วค่ะ พร้อมปลูกแล้ว ต้นนี้สวยมากเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็มาวัดดูว่าส่วนสูงเขาเท่าไหร่และต้องฝังลงไปลึกแค่ไหนนะคะเราไม่ต้องฝังลึกมากฝังแค่ครึ่งกระถางของต้นพลูงาช้างนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะใส่ดินใส่กาบมะพร้าวลงไปอีกค่ะถ้าท่วมต้นมากไปหรือล้นเกินต้นเหนือต้นเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขาเน่าได้ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกผูกนะคะ ผูกเบาๆหลวมๆนะคะ เพื่อให้เป็นที่ยึดเกาะเขาเวลาลมพัดหรือฝนตกเขาจะได้ไม่ตกล้มลงมานะคะ เป็นการบังคับให้เขาเกาะหลักกาบมะพร้าวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เราจะผูกสักสองเส้นนะคะ กาบมะพร้าวนี้เราตากน้ำฝนไว้หลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ตากแห้งเพื่อให้เขาคายสารบางอย่างที่ทำให้รากเน่า มันจะมีในกาบมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วก็ผูกตรงก่อนถึงยอดหน่อยนึงที่เขามีรากแตกใหม่ขึ้นมาแต่ตอนนี้จานรองยังไม่ต้องใส่นะคะ ให้น้ำเขาระบายได้ดีออกไปก่อน เสร็จแล้วมาเติมกาบมะพร้าวใหม่ค่ะ แล้วเราก็จะเติมหินลงไปนะคะ หนึ่งเพื่อความสวยงาม สองเพื่อบังคับทับกาบมะพร้าวและดินข้างล่างเนี่ยเวลารดน้ำจะได้ไม่กระจายค่ะ แล้วก็ป้องกันหอยด้วยค่ะ ความจริงซื้อสีขาวก็ได้นะคะ แต่สีขาวมันไม่ค่อยทนมันแตกง่ายก็เลยซื้อสีหินสีน้ำตาลมาหินนี้จะเป็นหินก้อนใหญ่นะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่สุด อันนี้ไซส์สามค่ะ วางทับๆไปค่ะ ไม่ทับจนแน่นนะคะ เหลือช่องระบายอากาศให้เขาบ้างค่ะ เพราะต้นยังใหม่อยู่ ไว้ปลูกได้นานๆแล้วค่อยเอามาใส่ใหม่ก็ได้ หรือเอาหินสีขาวมาสลับกันก็ได้ค่ะ ที่เลือกกระถางสีขาวเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าหอยอ่ะเขากลัวสีขาวค่ะ เหมือนสีขาวมันเป็นเงาเงาหรือเป็นอะไรสักอย่าง เขาไม่ค่อยขึ้นกระถางต้นไม้ที่เป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าสีดำสีน้ำตาลหรือสีอื่นๆเนี่ยเขาจะขึ้นง่ายมาก ก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเวลารดน้ำเนี่ย เศษกาบมะพร้าว เศษดินจะได้ไม่กระเด็นมาด้วยนะคะ และเป็นการรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ เพราะตอนนี้ก็ทั้งฝนทั้งร้อนผสมกัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ